เจ้ามรดกเสียชีวิต ทายาทบางคนเนี่ยนะฮะรีบที่จะไปตั้งผู้จัดการมรดกนะครับ แม้ที่จะเบิกความเท็จนะฮะก็ยอมเหมือนกันนะครับ แต่เพื่อเร่งให้ตัวเองเนี่ยได้เป็นผู้จัดการมรดกเพื่ออะไรฮะ เพื่อเป็นปุ๊บเนี่ยจะได้ไปรีบขายทรัพย์สิน ขายทรัพย์สินเสร็จแล้วยังไงฮะ เอาเงินมาแล้วรีบไปถลุงไงฮะแหมไม่รู้ว่าใครสอนมานะครับไอ้วิชาที่ ขาข้างหนึ่งเข้าไปอยู่ในคุกนะฮะผมก็ไม่รู้ว่าไปเรียนรู้มาจากไหนนะแต่ว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วแล้วไม่ใช่เคสสองเคสนะเกิดขึ้นเยอะมากนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าไปเรียนวิชาโกงอะไรพวกนี้มาจากไหนนะครับแต่ว่า ไอ้คนพวกนี้เนี่ยนะครับก็มักจะคิดว่าตัวเองเปิดก่อนได้เปรียบนะครับเอาทรัพย์สินของเจ้ามรดกไปถลุงก่อนนะฮะยังไงไอ้คนที่มาทีหลังไปฟ้องเพิกถอนไปกว่าจะรู้ตัวเนี่ยนะฮะบางทีเงินหรือทรัพย์สินก็ไปหมดแล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็ต้องระมัดระวังเอาไว้นะฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าแม้จะมีสายเลือดเดียวกันนะครับเป็นพี่น้องกันเป็นญาติกันแต่เรื่องเงินทองเรื่องที่ดินเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครนะครับอ่าโอเคแหละว่าถึงแม้การที่ผู้จัดการมรดกจะไปโยกย้ายถ่ายเททรัพย์สินแล้วก็เอาไปขายเอาเงินเข้าตัวเองมันจะเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยห้าสิบสี่นะครับซึ่งมีโทษจำคุกสูงถึงห้าปีปรับสูงถึง หนึ่งแสน นะครับแต่บางทีเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่าทางทายาทคนอื่นที่ไม่ได้รับมรดกเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการที่จะเอาทางผู้จัดการมรดกเข้าคุกไม่อยากที่จะเอาลูกพี่ลูกน้องหรือเอาพี่น้องตัวเองเข้าคุกนะครับ เขาอยากจะได้เงินนะตามความ ตามสัดส่วนและความเป็นธรรมของตัวเองนะครับดังนั้นแล้วไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมบางคดีเนี่ยนะฮะที่ แม้อยู่ในชั้นร้องผู้จัดการมรดกแต่สู้กันยิบตาเลยครับเพื่ออะไรฮะเพื่อที่ว่าจะไม่ให้คนที่ดูมีท่าทีหมิ่นเหม่ไปในทิศทางที่อาจจะโกงพี่น้องรายอื่นได้เนี่ยนะครับได้เป็นผู้จัดการมรดกคนเดียวนะฮะ เออตั้งร่วมกันดีกว่านะเพราะว่าเวลาไปทำอะไรเนี่ยนะครับก็จะต้องไปทำร่วมกันไอ้ตั้งคนเดียวเนี่ยนะฮะบางทีแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ไว้ใจเนี่ยนะครับ หรือถ้าเราไม่ตรวจสอบให้ดีเนี่ยเขาอาจจะไปทำอะไรนอกรีดนอกกฎหมายก็ได้นะบางทีแล้วเนี่ยป้องกันไว้ดีกว่าแก้ไขนะครับถ้าใครที่มีปัญหาในลักษณะนี้อยากจะสอบถามทางทนายเจนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ